อยู่ที่เกาะนะครับ เกาะนกเหมือนเดิมนะครับเกาะนี้ครับท่านผู้ชมที่ เรามาเจอศพวันก่อนกับเพื่อนนะครับ ที่จุดนี้เลยนะครับนี่อยู่ใกล้ๆข้างหน้านี่เอง ที่มาเจอศพตอนประมาณสอง สองทุ่มนะครับสองทุ่มเรามาเจอ โอเค เราเดินหาเลย ช่วยบอกหน่อย ลูกนี้เป็นไฮ เป็นไฮลูกนี้นู่นนู่นนู่นมีไหมมีไหมเฮ้ยมีมี มีครับนู่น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 โอ้ นู่นครับท่านผู้ชม มีโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมีโอ้ยสองเลยนะครับ อืมสองเลยโอ้โห นี่มีตัวเมียตัวใหญ่โตเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ สามแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่สามแล้ว โอ้โห สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้จะไป ยกไซนะครับนี่ หอยที่ได้มาเมื่อ เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็หอยอันนี้เป็นหอย นี่ครับตัวใหญ่เลยหอยปากกระลาดนะมีกระลาดด้วยนะครับนี่ครับด้านใน ก็หอยแครงยักษ์นะครับโอ้โหหอยแครงยักษ์ แล้วก็หอยดาวครับท่านผู้ชมนู่นเต็มมาเลยเต็มตักเลยนี่ครับกระเป๋า ที่นี่ครับที่มาเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปยกไซนะครับที่เราจะออกเดินทางจากจุดนี้ไปนู่นไปไกลนะครับท่านผู้ชมไปที่ที่เดิมนะครับหมายเดิมนะครับท่าน ครับเราต้องเดินทางไปนะครับ ที่หมายเดิมนะครับหมายที่ว่าที่เรา ไปยกไซ ที่เกาะนะครับท่านผู้ชมโอเคมาคอยชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ ตอนนี้ขับรถได้นะครับน้ำสี่ค่ำนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ดุมดังดุมดังดุมดังเลย วันนี้ขับรถมายกไซตอนเช้าเช้าครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ท่านผู้ชม ก็เมื่อวาน ไปมาวางไซไว้สิบลูกแล้วก็เดินสักพักเจอหอยโอ้โหหอยยาวหอยปากหอยแบบ หอยที่มีมุกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนั้นไม่มีนะครับ แล้วก็มาเจอหอยเนี่ยครับ หอยดาวที่จุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ ตอนนี้ผมขับรถมายกไซแล้วครับโน่นไปที่หมาย ขับรถไปที่หมายครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจอดรถไว้จุดนี้ นี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โหดวงอาทิตย์สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปยกลูกที่เราวางไว้ลูกสุดท้ายก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าเราไปโอ้โหดวงอาทิตย์สวยเดี๋ยวเราไปยกลูกแรกก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมโอ้โห ขอสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็วันนี้ วันที่สองเลยครับที่มาวางใส่ไว้นะครับก็ตอนนี้ผมขับรถมาถึงที่ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่มาเกาะนกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนี่เกาะ ที่ผมเคยมาวางไว้วัน ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเข้าไปยกใส่จุดนี้นะครับอีกสองลูกที่วางแรกๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เรามาไปจุดนู้นก่อนดีกว่าแล้วก็เราวนวนไปนี่ในอ่าวที่เกาะนกนะครับท่านผู้ชมที่เกาะนกโอเคเราจอดรถไว้จุดนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปยกใส่ดูนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปูสักกี่ตัวโอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ไป มาวางวางไว้จุดนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ เนี่ยครับตอนนี้เขามาอยู่ที่ หาดนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มายกใส่กะว่าวันนี้ยกใส่ไปเอาปูไปให้นายครับไม่รู้จะได้ไม่ได้ เดี๋ยวมา คอยลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาอยู่ที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ที่หมาย เอฟ ซี เดินลงไปดู นี่เดินลงไปดูจะมีไหม มีไหมเอ่ย เฮ้ยมีไหมมีไหมโอ้โหมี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  มีครับท่านผู้ชมโอ้โห อันแรกก็สองเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้กล้ามกล้ามหมานเลยโอ้โหหาปูให้นายวันนี้ก็โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม ลูกแรกก็หมานจะแล้วนะครับสองโอ้โห โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหลูกแรกก็ สุดฟินเลย สองเลยนะครับท่านผู้ชม ลูกแรกก็หมานไปแล้วนะครับ นี่สองเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเราโอ้โห ลูกแรกสุดยอดเราก็ เฮ้ยลูกที่สองระวังไว้จุดไหนนะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย เอ เราไม่ได้หักไม้ไว้ครับท่านผู้ชม อืม เริ่มจะจำไม่ค่อยได้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เมื่อวาน ใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ ใช่ไหมใช่ไหม อืม วางไว้จุดไหนแล้วนะ เอ ไม่มีเนี่ย ลูกที่สอง เอ๊ะ จำไม่ค่อยได้อีกแล้ว เดี๋ยวไปเปิดคลิปดูดีกว่า วานนี่วางไว้จำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยครับท่านผู้ชม เมื่อวานมาวางไว้สองลูกเนี่ย อืม หาเจอเปล่าล่ะเนี่ย จุดนี้ก็ไม่มี เอ๊ เดี๋ยวไปเปิดคลิปดูดีกว่า หาไม่เจอครับท่านผู้ชม นี่มาดูลูกนี้ดูนะครับ นี่เดินมาเจอ มีไหมล่ะมีไหม มีไหมครับท่านผู้ชม มีไหมเอ่ยโอ้โหไม่มี อันนี้ไม่มีครับท่านผู้ชม เอาดูเหยื่อจน เออไม่มี เหยื่อหมดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มี สองแล้ว สอง เอจะหลงไหมเนี่ย จะหลงไหมเนี่ย ดูท่าทางใส่หายดูวันนี้ เดี๋ยวก็เดินหาดู นี่ได้แค่สองลูกเลยครับ แต่เริ่มจะหลงแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า จำไม่ค่อยได้ อยู่ในป่าด้วย เหมือนกันหมด แค่สองลูก โอ้ โหนี่ โอ้โห หาไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมได้แค่สามแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะอยู่หมายไหนอีกครับท่านผู้ชม ต้องก้มหาดูครับ นู่นนู่นนู่นโอ้โหกลิ้งอีกแล้วนะครับไปนู่นอยู่นู่นครับท่านผู้ชม โอ้โหไปหมดเลยนะครับเพราะว่า คลื่นมัน สาดนะครับท่านผู้ชม นู่นกลิ้งแบบระเนระนาดเลย โอ้แต่ปูปูมีเปล่า โอ้โหปูก็มีครับท่านผู้ชมตัวใหญ่เลย นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ กลิ้งอยู่จริงแต่ว่าโอ้โหตัวเมียครับท่านผู้ชมนี่ ตัวเมียสามแล้วนะครับ สามแล้ว โอ้ นี่ครับแต่จะคุณผู้ชมก็ สามแล้วนะครับ สี่ลูกแล้วครับท่านผู้ชมสามตัวแต่ว่า ยังไม่ใช่ลูกสุดท้ายนะครับนู่นนู่นกลิ้งระเนระนาดอีกลูกนะครับท่านผู้ชม ไปดูดิโอ้โห ไปดูไปดูนี่นี่นี่ เดี๋ยวไปดูลูกนู้นกลิ้งอยู่นะครับท่านผู้ชมน้ำแบบ น้ำเค็มจัดโอ้โหนี่ครับมา มีอีกไหมมีไหม มีไหมมีไหม ลูกนี้ ตรงนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าโอ้โหมี มีปูหินนะครับท่านผู้ชมสามเลย เดี๋ยวปูหินเราจะปล่อยไหมครับท่านผู้ชมเราไม่เอา โอเคเดี๋ยวเราปล่อยปล่อยปูหินก่อน อืม เดินหาใส่อีกครับท่านผู้ชมเพราะว่า ได้มาไม่กี่กี่ลูกเองครับท่านผู้ชม เหลืออีกหลายลูกก็โอเคเลยนะครับได้มา นี่สองเลยนะครับนี่สอง อืม สอง นี่ครับหมานเลยอย่างนี้ นี่ครับตัวตัวเมียโอ้โหตัวใหญ่เลย สอง ต้องไปหาใส่กันอีกนะครับ สี่ สองด้วยโอ้โห วันนี้แบบสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เอานี่ออกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปใส่ก่อนเข้าไปใส่ก่อน โอ้ยปู ปูปูแบบอ้วนๆเลยนะครับท่าน นี่มันก็สองอีก หนึ่ง สอง ใส่กี่ลูกฮะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกลูก ลูก ที่นู่นสอง ก็ต้องไปหาอีกสองครับ ท่านผู้ชมอยู่ในนี้สองอีกสองอีกเดินหา ไป ก็ตอนนี้ เจอไซมาแล้วนะครับ หก หกลูกครับได้ประมาณ สี่ตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ต้องเดินหาไซอีกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ไซ ไม่รู้อยู่จุดไหน เสียสองลูกนะครับสองลูกต้นๆอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าหายก็คงจะหายอีก สองลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมดู มาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอไหม ปูก็ได้มา สี่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้บุกป่า อยู่ในป่าปีปีครับ จะเหมือนกันหมดนะครับ ป่าปีปี ไม่รู้ระวังไว้ หมายหมายจุดไหน บางทีก็จำไม่ค่อยได้ด้วยมันเหมือนกันโอ้นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นเจอแล้ว เจอแล้ว เจออีกลูกครับแต่ว่า ไม่มีปู โอ้โหหมายนี้ไม่มีปูครับตอนนี้ นี่ไม่มีแต่ว่าเหยื่ออ่า ไม่มีครับตอนนี้โอเค เหลืออีกลูกเดียวจุดนี้นะครับ ไซเก่าก็
ครับเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวมาลุ้นอีกลูกนะครับ มันจะเป็นไซเก่านะครับอีกลูกนึง อันนี้มาได้มา เจ็ดแล้วครับเจ็ดแปดเก้าสองลูกอยู่ต้นๆนะครับท่านผู้ชม อยู่ต้นๆแต่อันนี้ลองเดินหาดูเผื่อเจอถ้าไม่เจอก็ ไม่เป็นไรไซเก่าแต่ว่า ถ้ามีปูเราก็เสียดายนะครับท่านผู้ชม แต่ลองเดินหาดู เดินย้อนกลับนะครับเดินย้อนกลับ อยู่ที่เกาะนะครับ เกาะนกเหมือนเดิมนะครับเกาะนี้ครับท่านผู้ชมที่ เรามาเจอศพวันก่อนกับเพื่อนนะครับ ที่จุดนี้เลยนะครับนี่อยู่ใกล้ๆข้างหน้านี่เอง ที่มาเจอศพตอนประมาณสอง สองทุ่มนะครับสองทุ่มเรามาเจอ โอเค เราเดินหา หาใส่ต่อ วันนี้ตอนเช้าๆครับแต่ว่าก็คงโอเค ตอนเช้าๆบรรยากาศ บรรยากาศใน ท้องทะเล เอ๊ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย ช่วยบอกหน่อย ใส่จ๋า อยู่จุดแห่งคง แห่งคนใด ลูกหาเหนื่อยแล้วเนี่ย เอออยู่ไหนเอ่ย ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ โอ้ อืมย้อนกลับมาทางเดิม เพราะว่า อันนี้มันเป็นไซเก่าครับท่านผู้ชม ไซเก่า นู่น ใช่ป่ะล่ะโอ้ยไม่ใช่ ไหนวะ มันเป็น อยู่ไหนอ่ะ อืม เอ เดินย้อนก็ย้อนแล้วนะครับ ท่านผู้ชมย้อนก็ย้อนมาถึงนี่นะ โอ้นี่นี่อยู่นี่ครับท่านผู้ชม มีปะล่ะ มีปะล่ะ โอ้ มีไหมมีไหม โอ้โหไม่มี โอ้มีตัวเล็กนะครับท่านผู้ชมอ่ะ อืมตัวเล็กก็โอเคมีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับตัวเล็กนี้เราไปปล่อย ไปปล่อย อืม ปล่อยจุดไหนเดีย ปล่อยจุดนี้แล้วนะครับใส่เก่านะครับแต่ว่าตัวเล็กนะครับตัวเล็กนี้เราจะปล่อยปล่อยไว้ เดี๋ยว เราจะปล่อยไว้จุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเราปล่อยไว้จุดนี้เลย เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำขึ้นมาเขาจะไปของมันเองครับ ไปก็ไป เอาลูกไปไปไป ไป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  ไปเอาแมวเอาแมวอ่าไปไปไป ไปก่อนนะโอเค ไปแล้ว โอเคไปนะไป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  ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติไปครับนะครับท่านผู้ชม ปล่อยคือปล่อยคืนกูดสู่ธรรมชาติไปเราไม่เอานะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเนี่ยใส่ก็ครบแล้ว เหลืออีกสองลูกที่ต้นๆนะครับเดี๋ยว มาคอยลุ้นกันนะครับว่า จะหมานหรือไม่ ก็วันนี้ ได้มาพอประมาณเลยครับสี่ห้าตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคเราเดิน กลับไปที่ จอดรถและก็ที่หมายที่สองลูกแรกๆนะครับท่านผู้ชม โอเคนี่ป่าปีปี ต้น เล็ก นี่ครับเกาะนี้ก็โอเคเรายิมเรามาหมายไว้นะครับท่านผู้ชม เราค่อยมาตกอย่างเดียวเราไม่ต้องมาล้วงนะครับนี่นี่ โอเคไปมาถึงที่จอดรถแล้วครับ ท่านผู้ชม มาถึงที่จอดรถเดี๋ยวจะไป กลับรถไปต่อที่จุดนี้นะครับท่านผู้ชมที่สองลูกลูกแรกที่โดนโคลนที่โคลนดูดเมื่อวานนะครับ อ่า โอเคไป ก่อน เดี๋ยวเราจะลงไปยกใส่สองลูกสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้โหแต่ว่าต้องบุกบุกโคลนไปอีกจุดนี้นะครับท่านผู้ชม บุกโคลน โอ้โห เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้นี่ก่อน โอเค ลูกนี้เป็นไฮ เป็นไฮลูกนี้นู่นนู่นนู่นมีไหมมีไหมเฮ้ยมีมี มีครับนู่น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 โอ้ นู่นครับท่านผู้ชม มีโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมีโอ้ยสองเลยนะครับ อืมสองเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่นายยิ้มแล้ววันนี้นี่มายกใส่ให้นาย วันนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ สองเลยโอ้โห วางจุดนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปยกจุดนู้นนะแต่มันจะมีโคลนนะครับท่านผู้ชมโคลนแบบ โอ้โหไว้วางไว้โทรศัพท์ไว้นี่ โอ้โห นี่ได้ตัวเล็ก ตัว ปูหินปล่อยครับปล่อย ปล่อยไป โอเคไป โอ้ โอ้ ตุลักตุเลครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวจะเอาเอาปูไปล้าง โอ้โหเจ็บปวดมาเลยโดน ตะกี้นะครับ นี่ เอาปูไปล้างก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนี่ เจ็ดตัว นี่ครับเดี๋ยวให้กล้องดูนะครับอ่า นี่ครับท่านผู้ชมให้นายนะครับวันนี้ นี่สอง นี่มีเมียตัวเมียเลย สองโอ้โหตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนี่ตัวเมียตัวใหญ่เลย สาม โอ้นี่ตัวใหญ่ครับท่านตัวใหญ่ครับ สามตัวแล้ว สามนี่สองอีกห้าโอ้โห หกเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเจ็ดตัววันนี้เอาไปนายครับเจ็ดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ดตัวเราได้เดินทาง ต่อนะครับ กลับบ้านนะครับท่านผู้ชมกลับบ้านเดี๋ยว ไป ยันตะขาวอีกครับ ไม่มีเชือก เชือกในมัดเลย ตอนนี้ได้เดินทางกลับนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้สรุปแล้วนะครับ สิบลูกเจ็ดตัวโอ้โหตัวสวยๆเลยนะครับ โอเคได้เดินทางกลับครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อืมอืม